อยากได้เบสแน่นฟังมัน แต่ไม่เปลืองพื้นที่ท้ายรถไหมครับ นี่เลย Focal ISUB Active ฝรั่งเศสจากฝรั่งเศส แบรนด์ระดับโลกด้านเครื่องเสียงรถยนต์ เป็นซับบล็อกซ์ขนาด แปด นิ้วแบบ Active กำลังขับ ร้อยสามสิบ วัตต์ RMS สูงสุดกว่า สองร้อยหกสิบ วัตต์ มาพร้อม boost เบส โครงสร้างอลูมิเนียม แข็งแรง พร้อมภาคขยายในตัว เชื่อมต่อได้ทั้ง High Level และ Low Level Input รองรับทั้งเครื่องเสียงเดิมติดรถ หรือชุดแต่งเต็มระบบ แนวเสียงของรุ่นนี้คือเบสกระชับ ลงได้ลึก มีมิติ ฟังเพลงได้ทุกแนว โดยเฉพาะป๊อป อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปลงตัวสุดๆ ติดตั้งง่าย ไม่กินพื้นที่ เหมาะกับรถเก๋ง รถกระบะ หรือ SUV ที่ต้องการเบสเพิ่ม แต่ยังเก็บพื้นที่ใช้สอยท้ายรถไว้ครบๆ เรียกว่าขับใช้งานประจำวันก็ฟิน เปิดดังๆ ก็ยังเอาอยู่ ถ้าคุณกำลังมองหาซับบล็อกซ์ที่ทั้งเสียงดี ติดตั้งง่าย ไม่ต้องดัดแปลงเยอะ Focal ISUB Active คือคำตอบครับ ทักเลย Tenderaudio